ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักลายชุดต่อมานะคะ 17 ถึง 29 นะคะ เป็นช่วงนี้เราจะเห็นลายชุดที่ 3 แล้ว ดูรายละเอียดข้างในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF167 เสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลายลายใบไม้ EP นี้จะเป็น EP 4 ข้อมูลใน EP 4 นะคะ เราจะถักตั้งแต่แถวที่ 17 ถึงแถวที่ 29 ค่ะ ลายนี้ตอนที่ถักตรงที่เป็นช่วงลาย purl บางช่วงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยนะ พี่เมย์พาถักทีละแถวเลยค่ะ เรามาดูวิธีถักแถวที่ 17 นะ พอเราเลื่อน marker นะคะ เลื่อน marker เสร็จแล้วมันจะมาถึงตัวที่เป็นลายหลัก yarn over นะคะ 1 2 3 ลาย knit ค่ะ ต่อไปลาย purl นะคะ ลาย purl ตรงนี้จะ5ตัว 2 อันนี้เป็นลายเดิมเรานะคะ จบลายแล้วนะ มันกำลังจะขึ้นชุดที่2 3 4 แล้วก็5นะคะ ตรงนี้มันจะเริ่มขยาย 1 2 3 ถัก knit 3ตัว พอ knit 3ตัวเสร็จแล้ว yarn over ค่ะ knit yarn over แล้วก็ knit อีก3ตัว จะถักให้ดูทีละ2แถวนะ purl 5ตัว 3 4 แล้วก็5ต่อไปนะ 1 2 3แล้วก็เลื่อน marker พอเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ ถัก knit อันนี้เป็นแถวที่18ลาย purl จะเท่าเดิมนะคะ5ตัว แล้วตัวนี้เป็นลาย knit ค่ะ 7 8 แล้วก็9 9ตัวนะคะ purl 5 แล้วตรงนี้จะเป็นลาย knit ค่ะ แล้วมันจะไปเชื่อมต่อกับลายชุดที่2แถวที่17กับแถวที่18แถวที่19นะคะ เลื่อน marker เสร็จแล้วลายตรงนี้มันจะเป็นการถัก knit knit 3ตัว K2 together แล้วมันจะเริ่มลายชุดที่3นะคะ purl 2ตัว ถัก knit ลาย knit ตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวแกนกลาง แกนกลางมันก็จะเท่ากับด้านล่าง แล้วก็ purl 2พอถัก purl 2เสร็จแล้วมันจะลดใบนะคะ S K P แล้วก็ถัก knit ค่ะ1 2 3 4 5 knit 5ตัว ฝั่งทางซ้ายเป็น K2 together เราก็จะขึ้นลายเป็น purl 2ตัว ตรงกลางเป็น knit แล้วก็ purl อีก2ตัว พอตรงนี้มันเริ่มนะคะ ตรงนี้มันก็จะลด S K P ลดด้านขวา S K P ลดด้านซ้าย K2 เลื่อน marker เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแถวที่20แถวที่20เป็นการถัก knit ด้านบนของตรงที่เราถัก K2 together เราก็จะถัก knit ตรงนี้ก็จะเป็นลาย purl ลาย purl มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ purl 2ตัว ตัวนี้มันจะเป็นตัวแกนกลางนะคะ แกนกลางมันก็จะเริ่มจาก yarn over knit แล้วก็ฝั่งนี้มันจะเป็น yarn over purl yarn over purl นะคะ เราต้องหมุนอย่างนี้ก่อน เราถึงจะถัก purl ทางนี้ได้ ลายที่เป็นลายของชุด2ที่มันแทรกอยู่ ถัก knit ค่ะ พอถัก knit เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาเป็น purl 2ตัว ตรงนี้เป็น knit นะคะ เป็น yarn over ไหมอยู่ด้านหน้า knit ทีนี้จะเป็น yarn over purl ก็ต้องหมุน จบด้วย knit แล้วก็ถักวนไปค่ะ เดี๋ยวมาดู21กับ22 ต่อไปเป็นแถวที่21กับแถวที่22นะคะ แถวที่21เริ่มโดยการที่ถัก knit 2ตัว แล้วรวบ K2 together ถัก purl 2ตัว ตรงนี้จะเป็นการถัก knit 3ตัวสำหรับลายชุดที่3 purl 2ขวามือนะคะจะเป็น S K P ตรงกลางจะเป็นการถัก knit 3ตัว แล้วมันก็จะรวบ K2 together ต่อไปเป็น purl 2ตัว knit 3 purl 2 SKP ถัก knit แล้วก็ถักซ้ำแบบเดิมนี้นะคะวนรอบ แถวที่22พอเราเลื่อน marker มันก็จะเป็นการถัก knit 3ตัว knit 3ต่อไปเป็น purl purl 2 knit 1 yarn over knit พอมาฝั่งนี้ก็จะเป็น yarn over knit purl 2 3 4แล้วก็5 knit 5ตัวนะคะ purl 2 knit 3 knit 1นะคะแล้วก็ yarn over knit yarn over แล้วก็ knit อันนี้เป็นการเพิ่มห่วง purl 2แล้วก็ถัก knit ค่ะ ถักซ้ำนะคะ เราก็จะได้แถวที่ อันนี้แถวที่21อันนี้แถวที่22 22ถักวนรอบ จะเริ่มเห็นลายชุดที่3ขึ้นตรงนี้แล้ว ทั้งหมด5ตัว purl 2 S K P ถัก knit ซ้ายมือเราก็จะรวบ K2 together ต่อไป purl 2ตรงนี้ก็ขยาย อันนึงยุบอันนึงจะขยาย อันนี้เป็นลายชุดที่3 purl 2ตัว จบด้วย S K P เลื่อน marker แล้วจะเป็นแถวที่24 24ตรงนี้ก็จะเป็นการถัก knit purl จะมี2ตัว ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะขยายโดยการที่ถัก knit 2ตัว yarn over อันนี้เป็นแนวกลางนะคะ knit yarn over แล้วก็ knit 2ตัว ต่อไป ลาย purl 2ตัว ลายเก่าก็จะเป็นการถัก knit ตอนนี้มี3นะคะ คั่นด้วยลาย purl 2ตัว คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนค่ะ ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถัก ตรงไหนมีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นตรงที่ถักตัวนี้นะคะ ตรงนี้มันต้องขยายนะ ถ้าอันนึงยุบอันนึงจะขยาย ถ้าผิดเราก็ถอย 2นะคะ yarn over แล้วก็ knit yarn over แล้วก็ knit 2ตัว purl 2จบด้วยการถัก knit ถักแถวที่24วนรอบ เดี๋ยวมาดู25กับ26แถวที่25นะคะ มันจะรวบลายนี้ slip 2 knit 1 pass over แล้วก็คั่นด้วย purl นะคะ ตรงลายใหม่ก็จะเป็นการถัก knit 2 3 4 5 6 แล้วก็7คั่นด้วยลาย purl ถักแบบนี้ไปวนรอบนะ ต่อไปแถวที่26 26นะคะมันก็จะเริ่มโดยการที่ถัก purl ลายนี้ตรงนี้จะ3ตัว1 2 3อันนี้เป็นกลางลายนะคะ yarn over knit yarn over อีกครั้งหนึ่งแล้วถัก knit 3ตัว1 2 3ลายมันจะจบด้วย purl เราก็ถักซ้ำไป เราจะเริ่มเห็นลายชุดที่3แล้วนะคะ แถวที่27กับแถวที่28นะคะ27มันจะเป็นการถัก purl แล้วก็ตรงที่เป็นลายของชุดที่3เนี่ยถัก knit นะคะ3 4 5 6 7 8 9นะคะ แล้วก็จะจบด้วย purl ตอนนี้ marker พี่เมย์เอาออกหมดแล้วนะคะเหลือ marker แค่ตัวเดียวตรงที่เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ แถวที่28มันจะเริ่มโดยการที่ถัก purl 3ตัวนะคะ แล้วมันก็จะรวบกลีบ รวบกลีบนะคะ S K P ถัก knit จนเหลืออยู่2ห่วงด้านนี้เราจะรวบ ถักมาถึงตรงนี้เราน่าจะจำลายได้แล้วนะคะลายชุดที่3แล้ว ลายมันถักซ้ำกันค่ะ อันนี้ก็เป็น K2 together แล้วมันก็จะขั้นด้วยลาย knit นี่นะคะแล้วเราก็ไปรวบกลีบถักซ้ำเหมือนเดิม ลายออกมาจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ มันมี3ชุดนะคะชุด1ชุด2ชุด3เดี๋ยวมาดูแถวที่29แถวสุดท้ายของ EP 4ค่ะ แถวที่29นะคะเป็นแถวสุดท้ายของ EP 4นะเราเลื่อน marker เลื่อน marker เสร็จแล้วมันจะเป็นการถัก purl กับถัก knit ค่ะ ตรงไหนเป็น purl ถัก purl นะคะตรงไหนเป็น knit ถัก knit ลายชุดที่3 knit ก็จะมีอยู่5ตัว แล้วก็ จะขั้นลายนะคะ ขั้นลายโดยการถัก purl เพอก็จะมี5ตัว 2 3 4 แล้วก็5ถักลายนี้วนรอบค่ะ EP ต่อไปนะคะจะเป็น EP ที่5 EP 5 เราจะมาปิดลายชุดที่3แล้วก็จะขึ้นลายที่เป็นชุดสุดท้ายที่เป็นลายเหลี่ยม แล้วเราจะมาคำนวณดูว่ามันได้ขนาดความกว้างที่เราต้องการไหมได้รอบอกไหมเราจะต้องถักเพิ่มเท่าไหร่นะคะข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยพี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะคุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้2ช่องทางนะคะช่องทางแรกโดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube รายเดือนนะคะสนับสนุนพี่เมย์อีกช่องทางหนึ่งก็คือตรงใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่ม Super Thanks ค่ะเป็นกำลังใจให้พี่เมย์ทำคลิปพาคุณถักนะคะพบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ